ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุคมปาซุฉบับที่ 13 เมื่อเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 14 ตุลาคม 2564 พายุดีเปรสชัน คมปาซุบริเวณทางตอนเหนือของเมืองวินประเทศเวียดนามตอนบนได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วในบริเวณดังกล่าวลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกลดลง สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับเช้านี้มาพ้อกับโกวิสากับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำมื้อวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม 2564 เมื่อวานพายุดีเปรสชันคอมปาซูนะครับได้สลายตัวไปแล้วครับทางตอนเหนือของประเทศเวียดนามนะครับแต่ยังมีอิทธิพลต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอยู่นะครับ ซึ่งเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเมื่อวานนะมีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับ ตกหลายสุดเมื่อวานนะครับอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับว่าได้ 57.8 มิลลิเมตรนะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ 34.4 มิลลิเมตรนะครับจังหวัดอุบลราชธานี 29.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วเมื่อนี้ตัวการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเนื่องจากมีร่องมรสุมพัดผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะครับ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน อ่าวใต้และก็อ่าวไทยซึ่งจะเห็นให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับมีโอกาสเกิดฝนตกในหลายพื้นที่และก็มีฝนตกหนักในบางหม่องบางบ่อนนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับมีเมฆเต็มท้องฟ้านะครับมีเมฆอย่างหลายนะครับในตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนตกนะครับจะมีได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮานะครับฝนตกหนักก็จะมีได้ทางตอนกลางบริเวณเส้นสี พื้นที่สีม่วงสีแดงตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในมื้อนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่นะครับ กับมีฝนตกหนักใน บางหม่องบางบ่อนนะครับฝนตกหนักในมื้อนี้นะครับมีได้ทั่วพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ ลมแปรปรวนนะครับวันนี้นะครับความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 28-31 องศาเซลเซียสนะครับ ต่ำสุดจะอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับจะมีโอกาสเกิดฝนตกในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีเกิดฝนตกหนักในบางหม่องบางบ่อนนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนตกหนักไว้นำนะครับเนื่องจากมีโอกาสเกิดฝนสะสมและเกิดน้ำท่วมได้นะครับจังได้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าจะได้ทราบข่าวการพยากรณ์อากาศหรือข่าวอัปเดตการพยากรณ์อากาศได้ทุกมื้อนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแฮงสบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน